Welcome to P U B G Mobile. Let's fight together.
ไม่จ้าไม่ไม่จ้า
โอ้ลืมลืม
คนนี้คอมเขา ลุงลุงนี่อืม
มาแล้วปิดแล้ว
เปลืองเคยเล่นอะไรไม่มีข้าวเทียบเป้งก็ลุงนี่เวลาเรื่อง ไอ้นู่นมันไปสัมผัส
I made the top three just now.
เอาไว้แมทเลยของเพื่อนนะ ทุกอย่างเลยเดี๋ยวเป็นเพื่อน
ไม่ได้ที่ฉันมั่งอ่ะ
ไม่ต้อง ไม่ได้ดี
ไม่เล่นอ่ะ
ปากเราดี ปากดีไง
ท้ายเมืองเลยท้ายเมืองเลย
We will be taking off soon.
Bang đi nghe.
Be prepared.
เอามา มาเลยไม่ลูก หัวย้อยไม่ต้องเอามา
ค่อยต้องยิงได้เลยนะ
เออพรุ่งนี้กล่องพรีเมียมมาเนาะ
อ่า รอดูคนอื่นเขา
ผมก็จะรอเปิดตอน ผมจะรอเปิดตอน อาร์ พี มาเนี่ยแหละจะได้แต้มนิดนึง แต้มจะได้ไปไวครับ
ไม่ได้ลุ้นอะไรอ่ะลุ้นลุ้นให้ปืนซ้ำอย่างเดียว
โอ้ถ้าถ้าได้ถ้าปืนออกผมเปิดเปิดตันเลยนะถ้าปืนออกเนี่ยจะเปิดให้ได้ร้อยร้อยยี่สิบเลยถ้า ถ้าปืนออกก่อน
เก้าคนแปด
พาลูกได้ด้วยเหรอ
แปดคนนะ
อ่า โหอันนี้บอท คนมีปะไม่เห็นนะ
เมื่อกี้ตอนผมลงแม่ก็ไม่มีมาจากไหนไม่รู้สาวชุบแม่ง
ไม่เห็นครับไม่เห็น เขามีเจเล่อะ
เออใช่ใช่มีที่นะ คนนะลมคน
เอเล่เหรอ
มันมัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
นี่ฟ้าร้องว่ะ เล่น เอ็ม เจ็ด เดียวไปเกมนี้ แปดหนึ่งศูนย์ มันลั่นแล้วว่ะ ร้านค้าเฮเล่
ดันมาเหรอ
เนี่ยร้านค้าเฮเล่ยิงแล้วเนี่ย เนี่ยสกาเนี่ย ไม่รู้คนหรือบอท
โอเคร้านค้าลงเขา
มองขึ้นเขา โคบใกล้
น่าจะน่าจะบอทซะบ้างไม่ยอมยิงสักทีเนี่ย
ไม่น่าบอทนะผมเป็นล่มสกินนะ
บอท บอทปลอมแบบวะ
ๆอ๋อ
มีคนหกที่ตู้นะ
อยากได้
เอาครับ
โอเคใกล้ๆไปเลย
เอาคูณหก
อืม เจอ เอ็ม โฟร์ บ้างซื้อแล้วกัน
เธอกลับบ้านนะลูกฝนตก ลูกเข้ามาเธอเอาขนมตาลมาให้กิน
ไปช่วยเช็คดีกว่า
ถ้าเราเรียกเธอออกไป
ครับ
อยู่กินก็เรื่อยเลยก็ได้ไป
ข้างนอกเธอก็ไม่ออกไปสักที เรียกออกไปช่วยทำขนม บอกว่าเดี๋ยวจะมาก็ไม่มาสัก
เขาเฮเล่ไงพี่
อืม
ที
เสียพลังงานมันไม่ออกไปหรอกทราย
เอาไปไว้ในห้องป้าฝนตกแล้วลูก
อืม
เอาวางไว้วางไว้เลยวางไปปิดเอง
โอ้โหแจ๋วเลย
ไปแล้ว
อ่าบน บนนี้มีอันนั้นนะมีอะไรวะ
เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนนะคุณเต้
ได้เช็คก่อน
บน
น่าจะไปแล้วล่ะถ้าถามผมนะ
บน บ้านแตกมีเนี่ย
ฟาไปแล้วใช่ไหม เช็คใกล้ๆก่อน
ลองเช็คในลองเช็คในหมู่บ้านหน่อยดิ
ลงรถในหมู่บ้านเฮเล่นี่คือรถไม่มีแล้วนะ
อืมไปแล้วใช่ไหมนะ มันระดับร้อยเปอร์เซ็นต์อะตรงนั้น
เพราะว่าเราฟาร์มเสร็จแล้วเขาเขาก็น่าจะฟาร์มเสร็จแล้วเหมือนกัน
อ่ะ เราไปดูบนปล่องไหมครับ
ไป
ไปซื้อ เอ็ม โฟร์ ก่อนนะ ไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวซื้อ
อืม
เอ็ม โฟร์ ก่อน
วงชน
ตัวทีตัวทีโอ้ย
พอดีเลย
บ้านสามแยกนี่เปิดเอ้ยคุณเต้บ้านสามแยก
มีเหรอ
บอดบอดบอด
อ๋อ <laughs> งั้นยิงเลยครับ
เออเห็นหัวแล้ว
ตกใจผมไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงเลย
มีมีเสียงเท้าอีกคุณเต้มีเสียงเท้าอีก
ตัวนี้เปล่า
ไอ้เหี้ยบอท
เดี๋ยวแบ่งกันแบ่งกัน
ตกลงบอทมันเปิดประตูเนาะไอ้เหี้ย อ่ะไปไป
เอา เอ็ม โฟร์ ครับ เอ็ม โฟร์ ได้กันยัง จบก่อน
Marked a location.
เฮ้ย
Awesome.
ไม่เห็นใครเลยวะต่อเข็มกัดวะ
ได้
ไปฮะ
เออดรอปใครไหมเนาะ เอา airdrop ไหมครับแชมป์
เอาเลยครับคุณเต้
เอาไหม ไปแล้ว มีคูณแปดนะผมได้เก็บ
เอาเลยเอาเลย
ไม่มีคนเลยวะ ยี่สิบเอ็ดคนอยู่ในหมุดวะ
ฮะ เก็บหมดแล้ว
อ้าวโหลดแล้ว easy
ไม่มีใครมาเอาไอ้ดอกเลยเหรอ
เนี่ยแล้วปอเปี๊ยะก็ไม่กินเนี่ย ปอเปี๊ยะเนี่ย
อืม ไกลวงไปมั้งกัน
ตรง บ้านชุบมีรถสองคันนะ
Watch out!
โอเคครับ โอ้ไกลจังเนี่ย
จะมีน่าจะมีคนเฝ้าแล้ว
นี่ไง
มีรถบิ๊กฟุตแล้วก็รถคอก
เธอทำอะไรอ่ะ กินข้าวแล้วใช่ไหม ไม่กินอ๋อนึกว่ากินข้าวต้ม
ไม่เห็นใครเลยครับ
เงียบกริบ
ผิดปกติ
ยิงกันก่อนฮัทหรือเปล่าวะ
รอวง
เออแชมป์ลืมบอกเหมือนแชมป์ไม่ได้ใส่ skin ระเบิดนะ
อืม
skin ระเบิด kill feed อ่ะ
เอาเหรอ
ใช่ เพราะวันนั้นเห็นที่
ใส่อยู่นะ
วันนั้นวันนั้น หรือว่าสลับกระเป๋าอ่ะ มีอยู่วันหนึ่งเห็นอยู่ว่า
ไม่วันนั้นผมใส่ชุดชุด อนุไมอาชุดอะไรวะเขาเรียก
ชุด partner เหรอ
ชุด อ่าใช่แล้วมันไม่มี
ไม่น่าเกี่ยว
skin นะ
ไม่น่าเกี่ยว ชุดไม่น่าเกี่ยว
ไม่พอผมใช้ใช้
อืม
ใช้ชุด partner อะ skin ระเบิดผมหายหมดเลยนะ
เหรอ
skin ระเบิดควันก็หายนะถ้าจะใส่ชุด partner
ใช่ใช่ใช่ทุกทุกระเบิดเลย
น่าจะเกี่ยวแหละผมว่า
มันได้แค่เสื้อกระเป๋าอะ
ระเบิดควันหายหรือระเบิดลูกเกลี้ยงผมไม่แน่ใจเพราะนานๆจะนานๆจะบึ้มโดน
ใช่ใช่ ทุกทุกระเบิดเลยเพราะ
ไม่นี่เราเราดูตรงระเบิดก็รู้แล้วว่ามันมีไม่มีอะใช่ไหมไม่ต้องปาหรอก
อืม
อืมเวลาเราเล่นนั่นนะของผมมันไม่
ใช่ ก็ด้วยผมมา เอ้ย airdrop ต่อ
ของผมมันไม่มี
ไอ้ดอกเสิร์ฟเนี่ย
airdrop ต่ออีกลูก
ใครจะเอาก็เอาเลย
ไม่เอาแล้ว
ไม่มีคนเลยไหม
ดัก
ยิงเรียกคน
<laughs> ยิงแต่คนเหรอ
มัน
ยิงเรียก
โอ้ดูวงดิวงย้ายแล้วอะเอาไงอะลงไม้ไหม
เขาแล้วก็ได้เด้อ
ไปไปยึดเสาชุบ
เงียบเกินวะเหลือสิบสี่คนแล้ว
เขาชุบเลยเหรอกดได้
ไปด้วยแจ็ค
มึงไม่ได้สักคนเลย
ไปคันนู้นอ่ะ ไม่เอาคันนู้น <laughs> ลงไม่ลง
ไปไหมใกล้
ไปเลยผมวิ่งไป เดี๋ยวเจอบอท
ๆโอ้สิบสามคนละยากครับหมด บิ๊กฟุต วิดาเซียนะเอง ปุเป้เป้
เอาเลยเอาเลย
ขนาดยิงแล้วยังไม่มีใครมาเลยวะ
วิกระตุกมีคนแน่เลยวะ มีศพแต่ไม่ต้องมีคนมาก
มันอยู่กลางวงเลยนะ
โอ้ศพเพียบเลย
เสียงปืนเงียบกริบ
เออ ถุงนิ้วหลุดมือว่ะ แชมป์ถุงนิ้วหลุดมือไหมแชมป์
มันไม่ได้สักแบบไปแล้วมั้ง
จะอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าวะฝั่ง
ถุงนิ้วแม่งย้วย
มิดหรือเปล่าวะ
โอ้มีรถขับไปเขาแคปการ์ดวะ พูด ตีหนึ่งเลยหนึ่งตัว
รอรับ
Marked a
นี่นี่
เลยงั้น
location.
นอกวงอะมันจะวิ่งไปทำไมวะ ตีหนึ่งเลยนะมันลงอ่ะเมื่อกี้
รอยิง
ออกขวาไปด้วยเมื่อกี้
ขอให้ได้ละ
มาไหมมาไหม
มามามา
มาไหมมาทางไหน
ต้องรถบัสอะ
ทางบ้าน อืม ติดตัวนะ
ผมเห็นสองตัว
เอาดีกว่าไป
มันมันมันเข้าเมืองยังพี่เข้าเมืองแล้วไหม
เข้าเมืองเลยสี่ตัวเลย
ระวังขวานะระวังซ้ายนะ
ตอนนี้เหลือสองทีมเองนะ
นี่อยู่บันไดนะ นั่นแน่นั่นแน่น้องชาย
กระตุกว่ะ
ผมอยู่บ้านสาวชุบ
อ่า อ่ายิงกันอยู่
Help!
โอ้เหยียดเมษายิงว่ะ
อ้าว เฮ้ย
Marked a
ลาก
ตาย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 เ
location.
ผมหาตัวไม่เจอ
ลยเลย ที่ตีนเขาอะ
โอ้หาตัว เออมุมผมไม่เห็น
นอนยิงอยู่นะ โอเคได้หนึ่งคิวแล้วยังดีวะ เล่นก็ครบคันนะ
ฟังคุณเต้มองเห็นไหม
เฉยติด
โอ้ยฉันขอบคุณหลัก
บ้านเหลืองมีบ้านเหลืองมีว่ะ
ได้ อุ้ย
อืมแป๊บนึง
บ้านเหลืองมี
ได้แหละ
รอดูเลย
ต้องการเรื่องกับผู้ชายเลย
โอ้โอ้โอ้ ขึ้นไม่ได้ยิ่งมันหลงขึ้นมันอยู่นะ ขึ้นไม่ได้
ผมดักริมถนนบ้านเหลืองนะ
โอ้โหมุมนี้ไม่น่าเล่นเลยว่ะ
ในบ้าน
ใช่ในบ้าน
Watch out!
ยังไม่ได้ยินเสียงผมว่ะ
วิ่งอยู่ อย่างน้อยสองคน
โอเคโอเค ไหนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มองไม่เห็นเว้ย
สวย
ไม่มันโดนในเมืองยิงคุณเต้
มีคนขึ้นเนินมาแล้วตัวหนึ่งนะมีคนขึ้นเนินมาแล้วตัวหนึ่งนะ เนินเนี้ย
เนินซ้ายเนินขวาที่หาไม่เจอ
Watch out!
ระวังนะ
โอ้ผมต้องขับ ต้องเข้าต้องขับรถก่อน
ไอ้เชี่ยมองไม่เห็นวะ ริมรั้วริมรั้วริมรั้วไอ้เชี่ยไม่มีเน็ตโอ้ เอาเอาไฟไปกินก่อนแล้วกัน
ไปร้านค้าร้านค้า
สวยครับ
ร้านค้าน็อก
Watch out!
บ้านเขียวนี่มี
ไม่มีไม่มี option แล้วอ่ะ
บ้านเขียวเหรออ่ะ
ไอ
คุณหลังคาด้วยคุณเต้
แม่เฮียมันก็เมาไป
หลังคาบ้านเขียว
บ้านหลังคาเหรอ
Awesome. Awesome. Awesome.
อ้าวแล้วตัวยิงเต้ยิงไปไหนวะ
แต่ตัวเดียว
อ้าวตายละ
ไม่ใช่บ้านบ้านผมบ้านผมบ้านผม
เข้าอ้าวตัวหนักลูกเท้าแล้วแม่กินมาม่าไปเสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ย
มาไม่ทันนะเนี่ยทันโดนอะ สวยครับ
We are number one. Victory belongs to us.
กบมือหน่อย กบ มือหน่อย
มองไม่เห็นได้ไงวะ
โอ้โหโคตรฟูเลยแค่นี้
เก็บหลังคาก็เสร็จสิ
นี่ไม่แต่มันยิ่งแบบดัดเกี่ยวข้าวล้างนาพักคู่นั้นเลยอ่ะ ถึงตายนะ
ได้บอทตัวเดียว